เพื่อตัดปัญหานะครับของ การจับเวลาการทำงานนะครับ ซึ่ง ผลของการจับเวลาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับปัจจัยหลายประการเหลือเกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาที่เลือกใช้ในการเขียนโปรแกรมคอมไพเลอร์ที่เลือกนะครับ สภาพแวดล้อมที่ทำงานอยู่ นะหรือตัวเครื่องเองก็ตามเนี่ยนะครับ เราจะเปลี่ยนมาไม่จับเวลาแล้วครับ แต่จะอาศัยการนับ จำนวนการทำงานของคำสั่ง แทนการจับเวลา เพราะเราเชื่อว่า โปรแกรมที่ มีการทำคำสั่งนะครับเป็นจำนวนมากกว่านะก็ย่อมใช้เวลามากกว่า แล้วก็แปรผันโดยตรงด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคำสั่งที่เรานับเนี่ยก็ต้องเป็นคำสั่งพื้นฐานนะครับ ที่แสดงให้เห็นอยู่นี้เนี่ยนะครับก็คือ selection sort ที่เราเขียนมาก่อนหน้านี้นะ การนับเนี่ยนะครับเราจะเริ่มด้วยวิธีนี้ก่อนนะครับ คือแบบทดลองเหมือนกันแหละ นะครับ ก็คือ อาศัย การเพิ่มตัวแปรเข้าไปในโปรแกรมเลย นะในที่นี้เราก็เพิ่มตัวแปรชื่อว่า counter เป็น global variable ไว้ตัวหนึ่ง แล้วก็เติมคำสั่งนับนับนับเพิ่มเพิ่มเพิ่มค่าของ counter ไปนะครับในตัวโปรแกรม นะเราเริ่มที่คำสั่งนี้ก่อนนะครับ บรรทัดนี้เนี่ยก็รับผิดชอบคำสั่ง for ครับ for เนี่ยนะเราจะพบว่าตรงนี้คำสั่ง k เท่ากับตรงนี้นะครับทำหนึ่งครั้งเพราะฉะนั้นเท่ากับหนึ่ง คำสั่ง for loop ตรงนี้นะครับเริ่มที่ d length ลบหนึ่งนะครับไปจบที่หนึ่ง นะจบที่ทำทำวงวนเนี่ยนะครับจะทำเมื่อ d length ลบหนึ่งถึงหนึ่ง นะครับพอเป็นศูนย์ปั๊บจะออก เพราะฉะนั้น k ลบลบเนี่ยนะครับซึ่งจะทำเท่ากับจำนวนรอบที่ทำเนี่ยนะครับก็ ก็จะเท่ากับ d length ลบหนึ่ง นะเพราะมัน d length ลบหนึ่งถึงหนึ่ง แต่ว่าคำสั่ง k มากกว่าศูนย์เนี่ยจะเปรียบเทียบมากกว่าจะจะทำงานมากกว่า k ลบลบอยู่หนึ่งคำสั่ง นะครับเพราะในรอบสุดท้ายเนี่ยพอ k เป็นศูนย์ปั๊บเขากลับมาเปรียบเทียบตรงนี้เขาพบว่าเป็นเท็จแล้วก็จะออกจากวงวน เพราะฉะนั้น k มากกว่าศูนย์ก็จะทำงาน d length ครั้ง เอาก็มาดูข้างล่างครับ ต่อมาก็ counter บวกเท่ากับแบบนี้นะครับ เลขสองตรงนี้ก็รับผิดชอบคำสั่งนี้หนึ่งครั้งคำสั่ง i เท่ากับศูนย์อีกครั้งหนึ่ง for loop ตรงนี้นะ i เนี่ยเริ่มที่ศูนย์ไปจบที่ k นะครับ เพราะฉะนั้น i บวกบวกนี่ทั้งหมด k บวกหนึ่งครั้ง ในขณะที่ i น้อยกว่าเท่ากับ k การเปรียบเทียบตรงนี้จะทำมากกว่าตรงนี้ครั้งหนึ่งก็คือ k บวกสอง นะครับก็เป็นที่มาของคำสั่งนี้ if นะครับ if ทำครั้งหนึ่งครับก็บวกเข้าไป แต่ไม่แน่ครับบางครั้งก็เพิ่มบางครั้งก็ไม่เพิ่ม นะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม if นี่เป็นจริงนะครับ max i เปลี่ยนเราเพิ่ม counter ด้วย อ่าแล้วมาถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ทำทั้งหมดสามคำสั่งครับก็เพิ่มอีกสามตัว ก็จบ นะครับ ก็จะพบภาระเยอะเหมือนกันนะครับ ต้องมานั่งแก้นะและเขียนให้ถูกต้องด้วยนะ อันนี้ก็ยุ่งพอสมควรนะ หลังจากนั้นก็ นำเอาไอ้โปรแกรมทดลองนับคำสั่งเนี่ยนะครับงวดนี้ไม่ได้จับเวลานะครับ นับคำสั่งเอา ก็โปรแกรมเดิมแหละนะเรียก selection sort นะครับทำซ้ำสิบทำซ้ำสิบหนแต่งวดนี้ความจริงแล้วเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องทำซ้ำนะครับ เพราะว่าแต่เนื่องจาก จำนวนการทำงานเนี่ยมันน่าจะตายตัวกับลักษณะของข้อมูลที่เข้ามานะครับ แต่ก็ตามนี่เราเอาโปรแกรมเก่ามาปรับปรุงเท่านั้นเองนะคือแทนที่จะจับเวลานะครับก็ไม่ต้องครับ เริ่มต้นให้เคาน์เตอร์เป็นศูนย์จบท้ายก็ให้เคาน์เตอร์ไปบวกเข้าไปใน sum นะครับก็เพียงเท่านี้ครับ ก็สามารถนำผลมา พอตกราฟได้ ก็อีกเช่นกันครับเราได้ กราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนการทำงานของคำสั่งนะครับกับปริมาณข้อมูล เป็น เส้นโค้งแบบ quadratic นะฮะคือฟังก์ชันเป็น หนึ่งจุดห้าศูนย์สี่ n กำลังสอง นะครับหรือคร่าวๆคือสาม สาม n กำลังสองส่วนสองนะ อันนี้ตรงนี้ชี้ชัดให้เห็นอย่างหนึ่งว่า เราสามารถนำเอาจำนวนคำสั่งเนี่ยนะครับมาแทนเวลาการทำงานได้นะครับ นะตามเท่าที่อย่างที่ภายใต้เงื่อนไขที่เราบอกไว้แต่ตอนต้นนะครับ ว่าคำสั่งต้องเป็นคำสั่งพื้นฐานนะ นะครับไม่ใช่คำสั่งที่ มีการคำนวณยุ่งยากมากมายแปรตามปริมาณข้อมูลด้วยนี่นับไม่ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็สำหรับกรณี selection sort นะครับ เราก็สรุปได้เหมือนกันครับ จากกราฟนี้ว่าเวลาการทำงานเนี่ยมันแปรตาม n กำลังสองครับ โดยที่ n เป็นปริมาณข้อมูล แต่จะว่าว่าไปแล้วนะครับ โปรแกรมเมื่อกี้นี้เนี่ยมีการเพิ่มค่าเคาน์เตอร์เนี่ยมากมายนะ แล้วก็ น่ากังวลด้วยว่าจะเขียนถูกหรือเปล่าด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องจุกจิกพอสมควร ในในประเด็นของการวิเคราะห์อัลกอริทึมเนี่ย เราไม่จำเป็นละครับ จะต้องนับมันทุกคำสั่งแบบเมื่อกี้นี้นะครับ เราเลือกครับ เลือกเฉพาะบางคำสั่งก็พอ ที่เราคิดว่าเป็นคำสั่งตัวแทน ของคำสั่งทั้งหมด นะครับ หมายความว่าอะไรคำสั่งตัวแทน คำสั่งตัวแทนก็หมายถึง เป็นตัวแทนว่าถ้าเขาทำงานหลายครั้ง เวลาก็จะทำงานแปรตามตัวเขา นะครับ ก็ต้องมาดูสิครับว่า เจ้าโปรแกรมหรืออัลกอริทึมที่เราเขียนอยู่นี่นะครับ อันไหนแหละครับที่ทำเยอะสุดล่ะ ก็เป็นตัวนั้นแหละ นะครับ อย่างเช่นนี้ก็ไม่น่าจะเลือกตัวนี้นะครับ เพราะนี่มันทำครั้งเดียว นะ ก็ไม่น่าจะเลือกตัวนี้นะครับ เพราะมันมีตัวที่ทำมากกว่าเขาอีก ก็คือตัวที่อยู่ข้างในนี้ นะเพราะฉะนั้นโดยทั่วไปเนี่ย ถ้าเราใช้คำสั่งเป็นวงวนเนี่ยนะครับ เราก็มักจะเลือกคำสั่งที่อยู่ในใน แต่คงไม่ได้เลือกตัวนี้นะครับ เพราะตัวนี้เนี่ยบางครั้งอาจจะทำบางครั้งอาจจะไม่ทำนะเพราะคำสั่งนี้จะทำก็ต่อเมื่อตรงนี้เป็นจริง แต่เราเห็นชัดครับว่าคำสั่ง if ตรงนี้ จะทำทุกครั้ง เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ if ตรงนี้นะครับ มาเป็นตัวแทน ของการนับได้ นะครับ เราก็เพียงแต่ เพิ่มตัวแปร counter ลงไป นะครับ แล้วก็ counter บวกเท่ากับหนึ่งตรงนี้ เพิ่มเข้าไปทีละหนึ่งทีละหนึ่ง นะเมื่อเข้ามาในวงวนนี้ก่อนจะทำ if ก็เพิ่ม counter ไป ผมนำนำเอา กรณีการนับทุกๆคำสั่งเลยนะครับ กับกรณีการนับคำสั่งตัวแทนมาวาดกราฟเปรียบเทียบให้เห็นพร้อมกันนะครับ เราก็จะเห็นความสัมพันธ์ครับว่าทั้งคู่เนี่ยแน่นอนครับ กรณีนับคำสั่งทั่วทุกคำสั่งเนี่ยนะก็ย่อมได้ปริมาณจำนวนคำสั่งมากกว่าอยู่แล้ว นะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนคำสั่งที่ทำงานกับปริมาณข้อมูลเนี่ยนะครับยังคงเป็น n กำลังสองครับ ซึ่งก็ยังตรงกับเวลาการทำงานที่เราได้เคยทำงานทดลองเมื่อตอนต้น ดังนั้นเนี่ยในการวิเคราะห์ algorithm เนี่ยนะครับ เราจะเลือกนับเฉพาะคำสั่งตัวแทนครับ จะทำให้ภาระของการวิเคราะห์เนี่ยกระทำได้ง่ายขึ้น ในกรณี selection sort เนี่ย เนื่องจากเราเลือกคำสั่งตัวแทนเนี่ยนะครับ ก็สรุปได้เช่นกันครับว่าเวลาการทำงานก็แปรตาม ปริมาณข้อมูลยกกำลังสอง เช่นกัน